ค่ะ มื้อนี้เข้าครัวอีกแล้วจ้า อันนี้สิพาเฮ็ดป่นปลาดุก สูตรของยายสุขอยู่ที่ใจเด้อค่ะเด้อ อันนี้เฮาโขลกแล้วเด้อ ตำใส่พริกแล้วนะคะ แล้วเฮาก็สิมาปรุง <coughs> เฮ็ดป่นนะคะ กดน้ำบ่จ้า อันนี้น้ำปลา น้ำต้มปลาที่เฮาต้มใส่ปลาแดกไว้นะคะ เทลงไป เทลงไป มักข้นมักใสจั่งใดก็เทลงไปค่ะ แล้วเฮาก็คนนะคะ คนไปซะก่อน นี่มันแข็ง คันเฮาว่ามันข้นไป เฮาก็เติมใส่จักหน่อยนะคะ แต่จริงๆ ก็ว่าสิกินกับข้าวเหนียวแล้วค่ะ จริงๆ ก็กินกับข้าวเหนียวนะคะ คนไป ใส่พอละนะคะ เฮาก็ซิมเบิ่งก่อน เพราะว่าในน้ำต้มที่เฮาต้มไปนะ มันอาจสิเค็มนะคะ ใส่หยัง ใส่ผงนัวค่ะ ตามสไตล์ยายสุขนะคะ บ่ได้ เพราะว่ายายสุขคิดว่า แม่นเฮาสิเฮ็ดสูตรใดแบบใด มันก็คือป่นนั่นแหละค่ะ บ่ต่างกันจักหน่อยนะคะ นี่ เฮาใส่ผงนัวไปแล้วนะคะ เรียบร้อย เนี่ย แล้วก็เฮาก็สิมาเติมปลาแดกอีกนิดนึงนะคะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าปรุงรส น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ พอค่ะ เพราะว่าเฮาต้มไปแล้ว น้ำปลาร้ามันมีแล้วนะคะ เอาพอส่ำนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปนะคะ แล้วก็คนอีกคือเก่าค่ะ เอาว่าป่นนะคะ ป่นปลาดุกค่ะ ทั้งน้ำปลาแดก ทั้งผงชูรส มันสิเค็มเกินไปบ่นะคะ โอเคนะคะ เรียบร้อย สิ่งที่เฮาเตรียมต่อไปก็คือ ผักชี ผักหอมนะคะ เฮาบ่ใส่ผักชีดอก คันบ่แม่นผักชีลาวนะคะ เพราะตามสูตรคนอีสาน คันใส่ผักหอมเขาเอิ้นว่าป่นนะคะ ถ้าใส่ผักชีใบเลื่อย หรือผักหอมป้อม หรือผักชีฝรั่ง เขาจะเรียกว่าลาบ ลาบปลาดุกนะคะ ใส่กับข้าวคั่วนะคะ ทำวิธีเดียวกันนะคะ นี่ เอาก็คนไป คันใส่ต้นหอมอย่างเดียวเขาเอิ้นว่าป่นจ้า คันใส่ผักชีไปนำเขาเอิ้นว่าลาบจ้า เติม คันอยากให้มันเป็นลาบก็เติมแต่ข้าวคั่วก็พอกับพริกป่นนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ป่นปลาดุกของยายเนาะ สุจิตานะคะ ของยายสุขอยู่ที่ใจ เห็นบ่ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ กินกับผัก กินกับผักที่เฮาลวกไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ เพื่อนๆ จ้า หนึ่ง ตักใส่ถ้วยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย มือก็ถือกล้อง มือหนึ่งก็ถือทัพพีนี่ค่ะ ป่นมันสิเป็นลักษณะ คันเฮาใส่น้ำหลายมันก็บ่รสบ่เข้มข้น มันบ่แซ่บค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ป่นปลาของยายสุขอยู่ที่ใจนะคะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะเพื่อนๆ จ้า มากินข้าวนำกันเด้อ บาดแล้วล่ะ ป่นปลาดุกนะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามคลิปเด้อค่ะเด้อ แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ